บ้านกระทิงขุนณรงค์เปิดบ้านกระทิงขุนณรงค์ใหญ่โตสวยหรูทุกมุมบ้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่กำลังมีกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับหนุ่มกระทิงขุนณรงค์นักแสดงหนุ่มหุ่นดีแถมมีหน้าตาหล่อเหลาโดนใจสาวๆแน่นอนเลยและมีผลงานละครมาแล้วหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเลือดมังกรลิขิตรักรวมถึงเกมโกงเกมซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำโดยก่อนหน้านี้สี่พิธีกรรายการตีท้ายครัวหนุ่มกรรชัยโอภักจิราอาร์ตพลังธรรมและมดดำคชาภาก็เคยไปเปิดบ้านดาราหนุ่มคนนี้มาแล้วพร้อมพูดคุยเจาะลึกที่มาที่ไปของหนุ่มคนนี้อย่างสนุกสนานค่ะซึ่งความจริงแล้วหนุ่มกระทิงเป็นคนจังหวัดเชียงราย ฉะนั้นจึงไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ในกรุงเทพ เขาเลยมาอาศัยอยู่กับพี่ชายที่รู้จัก โดยอาศัยอยู่ที่นี่มาได้ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในบ้านก็ตกแต่งแบบเรียบๆ มีรูปปั้นม้าสีทองสวยงาม ส่วนอื่นๆเน้นโทนสีน้ำตาลและมีหน้าต่างกว้างๆเต็มบาน เพื่อให้แสงจากธรรมชาติสามารถสาดส่องเข้ามาได้อย่างเต็มที่ ส่วนในห้องนอนก็ตกแต่งแบบธรรมดาเน้นสำหรับการนอนหลับพักผ่อนมีห้องแต่งตัวเล็กๆอยู่ในมุม ซึ่งมีเสื้อผ้าไม่ค่อยมาก เพราะส่วนใหญ่อยู่ที่คอนโดทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำขนาดจิ๋วข้างบ้าน และมุมปาร์ตี้บาร์บีคิวในวันหยุดอีกด้วย